ทางหญ้าแต่มันเมียนะยายตากแดดตากหยังบ่คือนั่งอยู่ห่มหายเจ้าเมียบ่
อ้าว วางจันติมึง
แม่น
เฮ็ดเวียกมันก็เมื่อยตัว
เจ
คันบ่เฮ็ดเวียกเมื่อยก็นอนอยู่เฮือน
ฟังทางหญ้าบดแดงกัดนออันนั้นนะยายโอ้ยแต่แนวเป็ด บ่คือแต่มันบ่สำบายคือนั่งอยู่ห่มเนาะยายเนาะ นั่งอยู่ห่มก็เทิงเย็น ตากแดดก็เทิงร้อน เจ้าก็จะไม่พาข้อยไปตากแดดบ่ได้พานอนอยู่ห่ม มีตุ
ว่าคือขี้ไล่แท้เนาะมึง ขี้ไล่ท้ายเปแท้เนาะ
เอาข่อยก็เป็นคนมาตรงๆแกคุณแม่ข่อยก็บอกว่าข่อยเมียแต่เสร็จข่อยว่าอ้ายไม่เหนื่อยเลยค่ะคุณแม่เสร็จแล้วเสร็จเลย เนี่ยกี่ครับก็อย่างยาย
เอากับเขียว กินแล้วก็นอน
จะก็บอกกวนนะยาย บอกกวนนะมีตุ